ฉันชื่อแก้ว เป็นนักศึกษาปีสุดท้ายที่เลือกกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดในช่วงปิดเทอม เพื่อเขียนวิทยานิพนธ์ บ้านของฉันเป็นบ้านไม้เก่าแก่ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา ห่างไกลจากความวุ่นวายในเมืองหลวง บรรยากาศที่นี่เงียบสงบมาก จนบางครั้งก็รู้สึกวังเวง คืนแรกที่ฉันกลับมาถึงบ้าน ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง อากาศในบ้านเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่อากาศข้างนอกร้อนอบอ้าว ยิ่งไปกว่านั้น ฉันได้กลิ่นธูปเก่าๆลอยมาเป็นระยะๆ ทั้งที่ไม่มีใครจุดธูปในบ้านเลย ฉันพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง เพราะไม่ได้กลับมาที่นี่นาน ตกดึกขณะที่ฉันกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องนอนชั้นสอง ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากเก้าอี้อยู่ที่ชั้นล่าง เสียงนั้นดังเอียดอาร์ตเป็นจังหวะ ฉันชะโงกหน้าลงไปมองจากบันได แต่ก็ไม่เห็นใคร ความรู้สึกกลัวเริ่มเคลือบคลานเข้ามาในใจ แต่ฉันก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงหนูหรือสัตว์อะไรสักอย่าง คืนที่สอง ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง เมื่อลืมตาขึ้นมา ก็เห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอน ฉันตัวแข็งทื่อไปหมด ทำอะไรไม่ถูก เงาปริศนานั้นไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย มันยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น จนฉันหลับตาปี๋ด้วยความกลัว เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกที เงานั้นก็หายไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่มองหน้าฉันด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา แล้วพูดเพียงว่า อย่าคิดมากเลยลูก บางทีอาจจะฝันไปก็ได้ แต่ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อคืนไม่ใช่ความฝันแน่ๆ ความหลอนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในช่วงกลางวัน เวลาที่ฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันมักจะได้ยินเสียงเพลงไทยเดิมแว่วมาเบาๆ เหมือนมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน แต่เมื่อฉันเดินตามหาเสียงนั้น มันก็จะเงียบหายไปเอง นอกจากนี้ยังมีกลิ่นดอกไม้หอมประหลาดโชยมาเป็นระยะๆ ไม่เหมือนกลิ่นดอกไม้ชนิดไหนที่ฉันเคยได้กลิ่นมาก่อน กลิ่นนั้นหอมเย้ายวน แต่ก็ให้ความรู้สึกวังเวงอย่างประหลาด ฉันเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนฉันจะได้ยินเสียงแปลกๆ และรู้สึกเหมือนมีคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆห้อง ยิ่งไปกว่านั้น ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับจ้องฉันอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่ฉันอาบน้ำหรือทำอาหาร คืนสุดท้ายก่อนที่ฉันจะตัดสินใจกลับกรุงเทพ เพราะทนความหลอนไม่ไหว ฉันนอนอยู่บนเตียง และพยายามข่มตาให้หลับ ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงนั้นแหบ พร่า และฟังดูเศร้าสร้อยมาก จนฉันฟังไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร ฉันลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจ หันไปมองรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับลง พรึบ ความมืดมิดเข้าปกคลุมทั้งห้อง ฉันได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆดังมาจากมุมห้อง แล้วก็มีลมเย็นๆพัดวูบหนึ่งประทะใบหน้าฉัน แรงมากจนฉันสัมผัสได้ถึงเส้นผมที่ปัดไปมา เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเก็บข้าวของทุกอย่าง แล้วรีบออกจากบ้านโดยไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกเลย ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันเจอคืออะไร และไม่กล้าที่จะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ถ้าชอบกดถูกใจและกดติดตามกันนะ